สวัสดีครับ ผม Graphic 2B นะฮะ ในวิดีโอนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนนะครับมาสอนการทำ Thai promptpay QRCode นะครับ เป็นการ generate qrcode พร้อมกับราคาที่เราต้องการนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับ ผมลองใส่ตัวอย่างไปสัก2บาทดูนะครับ แล้วก็กด generate ไปปุ๊บโอเค เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูในมือถือนะครับอันนี้นะครับผมก็อยู่ในมือถือแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าถ้าเกิดผมสแกนไปเนี่ยปุ๊บนะครับจะเห็นได้ว่ามันจะมีตรงพร้อมเพย์นะครับ แล้วก็เป็นเลขพร้อมเพย์ที่เราเซตเอาไว้ที่ในส่วนของหลังบ้านนะฮะ แล้วก็จะมีราคาเนี่ย2บาทตามที่เรา generate ขึ้นมาเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า
ใครอยากลงห้องพักฟรีนะครับ ลงได้ที่เว็บไซต์ holotel.com เลยนะครับ โอ้โห เว็บไซต์เขาสวยงามมาก รายละเอียดครบนะครับ พร้อมรับเอเจนต์ที่สนใจจะลงห้องนะครับ ลงฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ
โอเคนะครับ ตรงนี้นะครับให้ทุกคนเนี่ยสร้างโปรเจกต์เป็นโฟลเดอร์อะไรก็ได้นะครับอย่างของผมเนี่ยผมตั้งชื่อโฟลเดอร์ว่า learning 2 แล้วกันนะครับ แล้วก็มาที่ตรง terminal นะฮะกดเปิด terminal ขึ้นมานะครับ โอเค เริ่มต้นด้วยการติดตั้งตัว npm init -y ก่อนนะ เป็นการ initial นะฮะ ซึ่งเราจะได้ตัว package.json มาอย่างนี้นะครับต่อไปนะที่ตัว package.json นะครับ ผมจะทำการเพิ่มคีย์เลข0ไปนะครับ ซึ่งเรานะครับจะทำการใช้ nodemon นะฮะในการ watch ไฟล์ไฟล์หนึ่งก็คือไฟล์ของindex.js นะครับ ตัว nodemon นะครับจะเป็นตัวที่เอาไว้ดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ ว่าไฟล์เราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงตรงไหนบ้าง และมันจะทำการ restart server ให้เองเลยนะครับโอเค เราเซฟไปอย่างนี้นะครับ ต่อไปที่ตัว terminal นะครับ ผมจะพิมพ์ว่า npm i i เนี่ยก็คือ install นะครับเราพิมพ์ตัว i ตัวเดียวก็ได้ ก็จะติดตั้งนะในส่วนของตัว express นะครับ ซึ่งตัว express จะเป็นตัวที่เอาไว้ทำให้เจ้า script นะครับ เปลี่ยนจาก client เนี่ยเป็น server นะฮะ อันที่ 2 จะเป็นตัว generate qrcode นะ ก็คือชื่อแพ็กเกจว่า qrcode เลย ตัวที่ 3 จะเป็นตัว promptpay นะครับ ขีด qr นะฮะซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่เอาไว้ทำการ generate ตัว thai promptpay qrcode นะฮะ แล้วก็ตัวที่ 4 จะเป็นตัว body parser ซึ่งจะเอาไว้ทำการส่งข้อมูลเนี่ยผ่าน method post นะครับ แล้วก็ตัวที่ 5 เป็นตัว lodash นะครับ เป็นตัวจัดการข้อมูลของเจ้าสคริปต์นะ แล้วก็ตัวที่ 6 จะเป็น CORS นะครับ เอาไว้ป้องกันเวลามันติด CORS ติดบล็อกนะครับ ตัว control allow access อะไรสักอย่างนี่แหละครับโอเค ติดตั้งแพ็กเกจตามนี้แล้วก็ enter ไปเลยนะครับ แล้วก็รอมันติดตั้งแพ็กเกจสักครู่หนึ่งนะครับนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดมันติดตั้งแพ็กเกจเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้ตัว dependency มาทั้งหมดอย่างนี้นะครับเราปิดตัวไฟล์ package.json ไปเลยนะครับ แล้วเรานะครับมาทำการสร้างไฟล์ index.js ขึ้นมานะ เพราะว่าที่ไฟล์ package.json เนี่ย ตรงนี้เนี่ยเราทำการให้ nodemon เนี่ยมันวัดตัว index.js อยู่นะครับพอเราสร้างไฟล์ index.js เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมย้อนนิดแป๊บนึง เราเริ่มมา require ก่อนเลยนะครับ โดยการเริ่มจากตัว package express นะครับ ผมก็ require ว่า express ตัวที่2แล้วก็คือเป็นตัวแอป แล้วก็เรียกใช้ express function นะครับ ตัวที่ 3 เป็นตัว qrcode แล้วก็ require ตัว qrcode มานะครับ ตัวที่ 4 เป็นตัว generate payload ก็คือเราจะ require ในส่วนของ promptpay QR นะครับ ตัวนี้ ตัวที่ 5 นะเป็นตัว body parser แล้วก็ require body ขีด parser นะครับ ตัวที่ 6 เป็น <laughs> โอ้เยอะโคตรเยอะเลย ตัวที่ 6 เป็นตัว lodash นะครับ require lodash ตัวที่ 7 เป็นตัว cors นะครับ โอเค หมดละ 7 ตัวนะครับ อ่ะ ต่อไปเนี่ย เราจะทำการให้ตัวเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ มันเรียกใช้ มันใช้ CORS ด้วยนะครับ เดี๋ยวเวลาเราทำที่ฝั่งหน้าบ้านเนี่ย มันจะได้ไม่ต้องติด CORS นะครับ แล้วก็ผมจะใช้ body parser ด้วยนะครับ ก็คือ use body parser json นะครับ แล้วก็ use body parser url encoded ตามด้วย extend เป็น true อ่ะ อย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะทำการเช็คด้วยนะครับว่าตัวเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยนะครับ มันสามารถรันได้หรือเปล่า แล้วก็สร้างตัวแปรเซิร์ฟเวอร์มา แล้วก็ให้แอปมา listen ที่พอร์ต 3,000 แล้วก็ใช้เป็น callback function อย่างนี้นะครับ อ่ะ log สักหน่อยว่าถ้าเกิดเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยนะครับ มันรันได้ก็คือ server is running โอเค สุดท้ายก็เป็นตัวของโมดูล export export เท่ากับแอปนะครับ อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะครับเบื้องต้น ต่อไปเดี๋ยวเราไปสร้าง API ในการ generate qrcode กันต่อเลยนะครับ อ่ะ นะครับ ซึ่งในตัวสร้าง API เราจะเริ่มใช้ app ตามด้วย method เป็น post นะครับ ซึ่งเราจะส่ง method post มา แล้วก็ตามด้วยชื่อผ่าน API ก็คือ generate QR แล้วผมจะรับ request กับ response มา แล้วก็ใช้ callback function นะครับ ตัวแรกเป็นตัว amount นะครับ ซึ่งเราเนี่ยจะรับ amount มาจากฝั่งหน้าบ้านนะครับ โดยก่อนรับนะครับ ผมขอ parse float ก่อน ซึ่งผมจะไม่สนนะว่าหน้าบ้านเนี่ยเขาส่งเป็น string หรือส่งเป็น int มา สุดท้ายเราก็จะมา parse float นะครับ แล้วก็ใช้ lodash เนี่ย get ข้อมูลมา โดยเอา request มานะครับ แล้วก็ในส่วนของ body นะ ก็คือเราจะส่งข้อมูลผ่าน body มานะครับ โดย key เนี่ยเป็น key amount จากฝั่งหน้าบ้านนะครับ ต่อไปตัวที่2เป็นตัว mobile number นะฮะ ที่จริงตัว mobile number เนี่ยผมไม่ชัวร์นะว่า promptpay เนี่ยมันรู้สึกมันจะมี เลขบัตรประชาชนด้วยใช่ไหม นะครับ ซึ่งเราสามารถใส่ไปได้เลยนะว่าเป็นเลขอะไรของเราเนี่ยก็ใส่เป็น string เลยนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนะครับ ผมใส่เลขเป็น 012 345 6789 สมมติว่าเลขนี้คือเลขพร้อมเพย์ของผมนะครับ อ่ะต่อไปตัวที่ 3 เป็นตัว payload นะครับ โดยเราจะเรียกใช้ฟังก์ชันของตัว promptpay เขานะก็คือ generate payload ขึ้นมา โดยเราจะส่ง mobile number ไป แล้วก็ส่ง amount ไปว่ากี่บาทนะครับ ซึ่ง amount เนี่ยนะครับ เรารับมาจากฝั่งหน้าบ้านตัวนี้นะฮะ โอเค ต่อไปสุดท้ายเป็น option นะครับ ก็คือจะเป็นการกำหนดค่า QR code เนี่ยว่าจะให้มันมี สีอะไรนะครับ ซึ่งเราจะเปิด key color ขึ้นมา โดยจะมีตัว dark กับตัว light นะครับ ตัว dark ผมก็จะให้เป็นสีดำ ส่วนตัว light ก็เป็นสีขาว ซึ่งรู้สึกตัว light จะเป็นตัวสีพื้นหลังนะครับ แล้วก็ตัว dark จะเป็นตัวในส่วนของตัวสี QR code ที่มันมาเป็นเหลี่ยมครับนั่นแหละตัวนั้นเลยนะครับ โอเค สุดท้ายนะครับ พอเราทำการ setting ค่าทุกอย่างครบหมดแล้วนะครับ เราจะทำการเรียกใช้ตัวนี้ฮะ ตัว QR code ตัวนี้ครับ เป็นการให้มันเนี่ย generate QR code ขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ โดยผมก็จะ copy ตัวแปร QR code ตัวนี้มาที่เราเรียก require มาข้างบนนะครับ ตามด้วยเราจะให้มันออกมาเป็น base 64 นะครับ ซึ่ง เราจะไม่เก็บในโฟลเดอร์นะฮะ ก็คือ gen ปุ๊บใช้เลย gen ปุ๊บใช้เลยนะครับ อ่ะก็ทำการใช้เป็นฟังก์ชัน to data URL นะฮะ ตามด้วยค่าแรกนะครับ เราจะส่ง payload ออกมา ค่าที่ 2 จะส่งเป็น option แล้วก็เราจะใช้เป็น callback มาเช็คด้วยนะว่ามี error หรือเปล่า แล้วก็จะ รับ response ถ้าเกิดมัน success นะครับ ในส่วนของตรงนี้ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจนะครับ สามารถไปดู lib ของ QR code ได้เราก็พิมพ์ใน Google ว่า npm QR code nodejs ก็ได้นะครับ ก็จะเห็น lib ของเขานะว่าใช้กันยังไง ซึ่ง ไอตัว generate QR code เนี่ยมันมีเยอะมากนะครับ ลองไปดูกันนะครับ อ่ะคราวนี้นะครับ ถ้าเกิดใน callback เนี่ยนะครับ ก็คือเช็คก่อนนะว่าตัวฟังก์ชันเนี่ยมันสามารถ generate QR code ได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าเกิดมัน generate QR code ได้เนี่ยนะฮะ ผมก็จะมาเช็คก่อนนะว่า if error หรือเปล่า ถ้าเกิดมัน error ผมก็จะให้มัน log ไปว่า generate fail ที่จริงมันต้อง return ด้วยนะ แมนเดี๋ยวมันติดอยู่ใน API นะครับ แล้วก็ผมจะ return res status เป็น 200เป็น 400 แล้วกัน json ก็ส่ง response code ไปว่า 400 แล้วก็ response message เป็น bad นะครับ แล้วก็อาจจะต่อด้วย string คำว่า error ไปด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่านะ แต่ถ้าเกิดมันไม่ error นะครับ ผมก็จะ return เหมือนเดิมนะเดี๋ยวก๊อปตัวนี้มาเลย แต่เราจะ return 200 ไป ตามด้วย response code 200 แล้วก็ response เนี่ยเป็น good นะครับ ตามด้วย result ซึ่ง result นะครับ เราจะส่งตัว URL ที่เราสร้างตรงนี้นะฮะ ส่งกลับไปฝั่งหน้าบ้าน อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะในส่วนของตัว backend นะฮะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปสร้างไฟล์ HTML ที่ฝั่งหน้าบ้านกันนะครับ ผมก็จะสร้างไฟล์ตรงนี้เลยเนาะ เป็นไฟล์ index.html แล้วก็ขึ้นเค้าโครง HTML 5 มานะครับ ก็เป็น title ว่า generate qrcode โอเค ในส่วนของ body นะครับ ผมก็จะกำหนด div มาหนึ่งตัว แล้วก็ผมจะมี input หนึ่งตัวไว้รับค่านะว่าเป็นราคาเท่าไหร่ โดยผมจะให้มัน id ที่ชื่อว่า amount ส่วน placeholder ก็เป็น amount แล้วกันนะครับ ต่อไปอันที่สองเป็นปุ่ม button นะครับ โดยจะมี on click คลิกไปที่ฟังก์ชัน gen qrcode ซึ่งตอนนี้เรายังไม่สร้างฟังก์ชันตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสร้างกัน โอเค เดี๋ยวผมขอเซฟแล้วไปดูฝั่งหน้าบ้านกันก่อนสักครู่หนึ่งนะครับ ก็ localhost slash ใช้นี่ดีกว่า ใช้เป็น live server ดีกว่านะครับ นี่นะก็ได้ละตรงนี้นะครับ ก็มี amount กับปุ่ม generate นะครับ ต่อไปผมจะเปิด tag img ล่าง div ตัวนี้นะครับ โดย alt เนี่ยผมจะเปลี่ยนเป็น style นะครับ แล้วก็กำหนด width สัก 500 พิกเซล object fit เป็น contain นะ ก็คือปรับสมดุลรูปภาพให้มันโชว์ทั้งหมดเลย แบบภาพไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับ แล้วก็มีขนาด width ที่ 500 พิกเซล อ่ะ เดี๋ยว tag image ผมตั้งด้วยนะว่าเป็น id img qr แล้วกัน อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปเอาในส่วนของ jQuery CDN กันนะครับ ก็พิมพ์ว่า jQuery CDN อ่ะ กดลิงก์แรกมา แล้วก็กด uncompress นะครับ copy CDN มามาวางไว้นะครับ แล้วก็เปิดแท็ก script ไว้เลย ตรงนี้นะครับ เราทำการสร้างฟังก์ชัน genqr เอาไว้ถูกไหมฮะ ต่อไปเนี่ยในแท็ก script นะครับ ผมจะทำการสร้างฟังก์ชัน genqr มาเหมือนกัน โดยถ้าเกิดปุ่มนี้มันถูกกดเนี่ยนะครับ มันจะวิ่งไปเรียกฟังก์ชัน genqr ขึ้นมาทันทีเลยนะพอมันเรียกปุ๊บนะครับ มันก็จะเริ่มรันตรงนี้ละ ผมก็จะเรียก ajax ไปเลยนะครับ เป็น method เนี่ยเป็น post นะครับ เพราะว่าที่ฝั่งหลังบ้านตัวนี้นะครับ เราสร้างเป็น method post เอาไว้นะฮะ โอเค ต่อไปเป็น URL ผมจะยิงไปที่ http localhost port 3000 ตามด้วยชื่อ API ของเราก็คือชื่อนี้นะครับ generate QR copy มาเลย มาวางไว้อย่างนี้นะครับ ต่อไป data นะครับ จะส่งอะไรไปบ้าง ซึ่งในส่วนของฝั่งหลังบ้านนะครับ เรารับ key ตรงนี้เอาไว้เห็นไหม key amount นะครับ ผมก็ copy key amount มานะมาวางไว้ นี่คือ key มัน ตามด้วยจะส่งค่าอะไรไปนะครับ ซึ่งผมจะส่งค่า amount ตัวนี้ไปนะครับ ผมก็ต้องการเรียกใช้ jQuery อย่างนี้นะ sharp ก็คือเป็นแทนเครื่องหมาย id นะครับ ตามด้วย .val อ่ะ ถ้าเกิดหลายคนอาจจะงงเนี่ยว่าไอเนี่ยมันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมลองไป log ให้ดูนะว่ามันคืออะไร ถ้าเกิดพิมพ์ไปเห็นไหมครับ มันจะเป็นช่องว่างอย่างนี้นะฮะ แต่ถ้าเกิดสมมติผมใส่ค่า 3 ไปนะครับ แล้วผมมาเรียกตรงนี้ใหม่ มันจะได้เลข 3 มาอย่างนี้นะครับ อ่ะ ซึ่งเป็นการ get ค่ามาเนาะ แต่ว่าจะเห็นได้ว่านะครับ มันจะมีฟันหนูเดียวครอบอยู่ถูกไหม ซึ่งมันเป็น string นะครับ ซึ่งหลังบ้านเนี่ยเราดักไว้แล้วนะว่าถ้าเกิดต่อให้ส่ง string หรือส่งเป็น int มาเนี่ยหรือว่าเป็น float มาเนี่ย เราจะ parse เป็น float อย่างเดียวเลยนะครับ แต่ว่าหน้าบ้านเนี่ยผมจะดักไว้อีกหนึ่งรอบอีกเหมือนกันก็คือคลุมทั้งหมดเลยนะครับ ตามด้วย parse float มันก็คือแปลงจาก string เนี่ยให้เป็น int นะครับ อย่างเช่นผมบอกว่า parse float แล้วผมส่งเลข 3 ไปนะครับ แต่เห็นได้ว่าเลข 3 ตัวนี้เนี่ยกับเลข 3 ตรงนี้นะครับ สีมันจะต่างกันไหมเห็นไหม ถ้าเกิดมันไม่มีตัว single quote ครอบเนี่ย มันจะเป็นประเภท number แล้วนะครับ โอเคนะครับ พอเรา parse float มันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะมาเขียน success function กัน อ่ะนะครับ มาเช็คนะว่ามัน success หรือมัน error อย่างนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว ต่อไปตรงนี้เราไป refresh หนึ่งครั้งนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเปิดแท็บ network มาก่อนนะ ว่ามันมีอะไรบ้าง โอเค เราลองกด ยังกดรันไม่ได้นะ เพราะว่าเรายังไม่รันตัวไฟล์ nodejs เลยนะครับ อ่ะ ตรง terminal นะครับ ถ้าเกิดทุกคนยังจำได้ไหม ผมได้เขียนไว้ว่า key ที่0ถูกไหม เวลารันเนี่ยนะครับ เราต้องพิมพ์ว่า npm run เลข0อย่างนี้นะครับ enter ไป เรียบร้อยนะครับ error มาดู <laughs> error อะไรนะครับ มันบอกว่า listen address already in use อ๋อ มันมีตัวอื่นนั้นอยู่ ก็คือผมรันตัวที่แสดงผลลัพธ์ให้ทุกคนดูเมื่อสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราเซฟที่ไฟล์ index.js ใหม่นะ กดเซฟไป ปุ๊บ ไม่ได้ อ่ะงั้นกดที่ terminal ก่อน แล้วก็กด Ctrl C นะออกมาก่อน ตามด้วยกด npm run 0ใหม่ ปุ๊บ อ่ะ ได้แล้วนะครับ ไอ้เมื่อกี้เนี่ยที่มัน error นะ มันบอกว่ามันพอร์ตนี้เนี่ยมันถูกรันอยู่นะครับ มันรันซ้ำไม่ได้ เนี่ยเห็นไหม address already in use port 3,000 นะครับ อ่ะ ผมก็วิ่งไปปิดพอร์ต 3,000 แล้วก็มาเปิดรันใหม่นะครับ ก็ได้ละ โอเคนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราลองไปยิง API กันดูนะครับ ผมบอกว่าผม generate qrcode มา 3 บาทนะครับ อ่ะ เรากด generate ไปนะครับ ปุ๊บ อ่ะ เห็นไหมว่าฟังก์ชัน generate QR เนี่ย เห็นไหมครับ มัน status มันเป็น 200 แล้วนะครับ ซึ่งมันจะส่ง result กลับมาเป็น base 64 อย่างนี้นะครับ ยาวๆเลยเห็นไหม ซึ่งในตัว base 64 เนี่ยนะครับ เราสามารถเอามาเป็นรูปภาพได้นะ โดยการตรงนี้ครับ ที่เราทำการสร้าง ID ให้กับตัว tag img จำได้ไหมครับ ผมสร้าง ID ว่า img QR นะฮะ ตรงนี้ ซึ่งถ้าเกิดมัน success เนี่ย ผมก็จะทำการเซตตัว tag img นะครับ โดยใช้ attr function ของ jQuery นะครับ ไปเซต attribute src ตามด้วย value ที่เราอยากจะใส่ไปใน src ก็คือ value ของ response dot อะไรครับ ก็คือ dot result ตัวนี้นะฮะ ทั้งก้อนนี้คือ response นะครับ ส่วนนี้ dot result แล้วก็เป็น response dot result อย่างนี้นะครับ โอเค ลองเซฟไปดูนะครับ ไปรันดูใหม่ ผม generate 3 บาทมาปุ๊บ ก็จะออกมาเป็น QR code อย่างนี้แล้วนะครับ ลองไปดูนะ ผมลอง inspect ดูว่ามันเป็น base 64 จริงหรือเปล่า เห็นไหมครับ ว่า src เนี่ย มันจะเอา response result เมื่อกี้เนี่ย มาใส่ใน src ตรงนี้นะครับ เป็น base 64 เนาะ โอเค เดี๋ยวผมลองเปิดตัวแอปธนาคารแล้วก็ลองสแกนดีกว่านะครับ นี่นะครับ ผมก็ทำการเปิดกล้องมาแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปสแกน QR code กันนะครับ ที่เรา gen มา 3 บาท นี่นะฮะ 3 บาทเมื่อสักครู่ที่เรา gen ขึ้นมานะครับ นะฮะเห็นไหมครับว่าได้เลข 3 บาทตรงกันเลยนะครับ ก็คือเรา gen มา 3 บาทตรงนี้นะครับ ตามด้วยเลขพร้อมเพย์ที่เราใส่ไปก็คือ 0123456789 นะครับ ผมไม่รู้ถ้าเกิดกดต่อไปมันจะชำระเงินได้หรือเปล่านะ เอ้ย มันมีเลขนี้จริงๆเหรอเนี่ย <laughs> ไม่คิดว่าจะมีเบอร์นี้นะครับ มันมีจริงด้วยเหรอเนี่ย โอเค ผมขอไม่แสดงชื่อเขาแล้วกันนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการ gen QR code นะฮะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามคลิปใหม่ๆที่ช่อง Graphic 2B ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ